เอาละ เอาละ มันชาร์จละ แล้วจะหลบยังไง เอ้ย เอาเอาเอา เอาละครับก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกมเก่านะ ก็คือเกมนี้มันก็เปิดมานานแล้วแหละ แต่มันก็ยังสนุกอยู่นะครับ แล้วก็มีคนเล่นอยู่เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟอ่าเป็นเซิร์ฟหลักนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ สองเซิร์ฟนะที่เปิดให้บริการคือเซิร์ฟ เอ็น เอ ครับ เป็นเซิร์ฟ Global นะครับ สามารถ เออ คือก่อนหน้านี้ เซิร์ฟ เอ็น เอ อ่ะมันเปิดใน Microsoft Store ใช่ไหมแล้วอ่าเพื่อนๆหลายคนที่แบบติดตามเกมนี้อยู่แล้วก็ช่วงนั้นอยากจะมาเล่นนะครับ คือตอนนี้ มันได้ทำการที่จริงอ่ะมันลง Steam มาสักพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่า มันบล็อกอ่าทางประเทศไทยอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เขาปลดบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครที่อยากเล่นเซิร์ฟ เอ็น เอ นะครับ ก็ไป อ่าเล่นผ่าน Steam ได้นะครับ ตอนนี้ก็เล่นได้ปกติแล้วนะครับ ผมก็ไปลองมาดูแล้ว แต่ส่วนตัวผมนะ ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ JP ครับ หรือเซิร์ฟที่ญี่ปุ่นนะครับ เป็นเซิร์ฟหลักนะครับ patch มันก็ จะ นำไป นำไปอยู่ ก็พอสมควรนะครับ ผมไม่รู้สิ <laughs> มา ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้ ติดต่อต่อเนื่องอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เล่นๆเลิกๆก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเลยด้วยซ้ำนะครับผมนะก็ถือเป็นผู้เล่นใหม่ก็ว่าได้นะครับแต่ก็พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาพูดถึง เกมนี้มันมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การ อ่าสร้างตัวละครก่อนนะครับ สำหรับการสร้างตัวละครในเกมนี้นะเขาบอกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบ เยอะนะครับ <laughs> ถ้าใครอยากได้ตัวละครออกมาสวยๆนะครับ ก็มันมีหลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เนี่ยครับ ปรับเค้าโครงใบหน้าอะไรเงี้ยครับ ถ้าใครเคยเล่นแบบ The Sims อะไรเงี้ย ก็จะรู้เลยครับว่า อ่า รายละเอียดมันเยอะพอสมควรนะครับ ก็จะมีอะไรพวกนี้ก็จะมีขายมีให้เปิดมีให้สุ่มอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบแววตาหรืออะไรครับ ขนาดอะไรเงี้ยครับ มันมีเล็กมีใหญ่อะไรเงี้ยครับ มีทุกอย่างครับ สีตาสีผมครับ คิ้วอะไรพวกนี้ก็รายละเอียดจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มันเป็นเกมของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ภาพก็จะประมาณ อ่าอนิเมะ สาม ดี นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวนี้ผมคิดว่ามันตอบโจทย์เลยนะครับ เอาละครับ แล้วก็จุดเด่นที่สองของเกมนี้นะครับ เป็นอะไรที่แบบว่า เปิดกว้างมากนะสำหรับเรื่องคลาสของเกมนี้นะครับ เพราะว่าคลาสของเกมนี้ครับมีให้เลือกเล่นเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วแต่ละคลาสนะครับไม่ใช่มีแค่อาวุธเดียวนะครับ อย่างสมมติอ่าผมจะยกตัวอย่างเช่นคลาส Hunter นี่นะครับคลาส Hunter มีสามอาวุธนะครับ อ่าก็จะมีอาวุธหลักๆก็จะเป็นดาบนะครับ เป็นพวกอ่าหอกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกอันนึงผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับ มันจะเป็นแบบ ไอเหมือนมีดติด แส้ติดโซ่อะไรสักอย่างประมาณนี้ครับ แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องคลาสนั่นก็คือ สมมุติว่า ถ้าคุณเล่น Hunter ใช่ไหมครับ พอเล่นไปเล่นมา แล้วคุณแบบว่าอ่ะเวลยังไม่ตันหรอก แต่คุณรู้สึกว่าเอ้ย คุณเบื่อแล้วเบื่อดาบอะอ่า <laughs> Emergency Quest มันเด้งมาเตือนนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้พูดเรื่องนี้ทีหลังแล้วกัน อ่ะพูดเรื่องคลาสต่อ อ่าสมมุติว่าคุณเล่น Hunter ใช่ไหมแล้วคุณแบบเบื่อดาบแล้วเบื่อเบื่ออาวุธที่ Hunter มันใช้แล้วครับ คุณอยากจะไปเล่น อาวุธอื่นนะคุณแค่มาเลือกเปลี่ยนได้เลยครับ โดยที่คุณไม่ต้องไปสร้างตัวใหม่นะครับ เลเวลคลาสของอันเก่าสมมติถ้าคุณเล่น Hunter ไว้ที่เลเวลห้าสิบใช่ไหมครับ มันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ เผื่อวันหนึ่งคุณอยากกลับมาเล่น คุณก็จะมาเริ่มที่เลเวลห้าสิบต่อจากเดิมนะครับ แต่แค่เลเวลเอ่อเลเวลคลาสที่คุณเปลี่ยนใหม่ มันก็จะเริ่มเป็นเลเวลหนึ่งอย่างพวกนี้ครับ สมมุติว่าเอ้ย ผมเบื่อละอะไรเงี้ย ผมไปเล่นปืนดีกว่าครับ มันก็จะเริ่มเริ่มเล่นใหม่นะครับ คือ เก็บเลเวลคลาสใหม่นะครับ แต่มันดีตรงที่ว่าคุณไม่ต้องไปสร้างตัวละครใหม่นะครับ ไอเทมต่างๆ ในการแต่งตัวแฟชั่นอะไรที่มันล็อกตัวละครไว้มันสามารถ อ่ายังอยู่ต่อนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่หรืออะไรนะครับ ผมคิดว่า มันดีนะครับสำหรับแบบ เกมแบบแนว เก็บเวลอย่างเงี้ยที่แบบว่า คุณสามารถเปลี่ยนคลาสได้เรื่อยๆ มันดูแบบว่าไม่จำเจแล้วก็ไม่เบื่อง่ายดีครับ เอาละครับ แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมเก็บเวลเนาะเกมแนวแบบลงดันเก็บเวลปาร์ตี้กับอ่า เพื่อนๆหรือคนทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมา เล่นให้ดูสักหน่อยนะครับ เมื่อกี้คือแบบอ่า emergency quest มันเด้งมาพอดีนะ เดี๋ยวผมก็จะไปลง กับทีมนะ เพราะเขาชวนมาพอดีอะไรเมื่อกี้นะครับ ก็ คืออันนี้ผมบอกก่อนนะผมเล่นอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็มีคนไทยเล่นอยู่เยอะมากนะครับ ผมเล่นอยู่ยานสี่อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยรู้อะไรใช่ไหมผมก็ไปขอเข้าทีมเขาเพื่อที่แบบจะปรึกษาเรื่องอะไรที่มันแบบที่ผมยังไม่รู้เกี่ยวกับเกมนี้ เช่นการแบบเฮ้ยของนู่นของนี่แลกกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยของฟรีควรไปรับตรงไหนทำ quest ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งไม่ใช่เป็นเป็น quest หลักนะ อาจจะเป็น quest รองๆที่แบบได้ของอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะแนะนำเรื่องการเล่นการ up skill อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อ่า การหาของทำออฟ คือพวกเนี้ยรายละเอียดพวกนี้มันจะเป็นยิบย่อยแล้วครับ ผมก็คง ไม่ทำคลิปแบบแนวนี้ออกมา ผมคิดว่าช่องอื่นเขาคงทำกันเยอะแล้วนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับ ก็ยังถามถามเขาอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำแบบ อ่า ให้คนแบบ รู้ว่าเกมนี้มันน่าสนใจอะไรยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม ไปเล่นให้ดูด่านหนึ่งนะครับ
いえ、今まで生きてきたもの
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมา
の願いが
มั่วซั่วไปกับทีมนะฮะ
それは闇を払う光、大いなる光となって。
อันนี้เป็นทีมของคนไทยนะครับ ที่ผม ไปขอเขาอยู่ด้วยนะฮะ ต้องใช้คำนี้ อ้าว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 แข็งไม่รู้เรื่อง <laughs> อ้าวอ้าวตาย อ้าว หลบสิ หลบ เออ <laughs> อะไรวะ ไม่รู้เรื่องเลยเลย เราควรอยู่ไกลๆดีกว่าครับ เอา คือมันไม่รู้ว่าจังหวะหลบควรจะหลบจังหวะไหนครับ นี่เราอยู่ไกลๆ อ่าอ่าอ่าไปด้วยครับเพื่อน โอ้ย
こちらの攻撃は
ขออภัยในความกากด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นใหม่นะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะฮะ เอาละ เอาละ มันชาร์จละ แล้วจะหลบยังไง เอ้ย เอาเอาเอา เฮ้ย ไป <laughs> เออ โอ้ย ไฟฟ้า เอากดผิดชิบหายละ เออ ไม่ได้ยิงตลอดเลย เฮ้ย ยิงสักแปะไม่โดน โอ้โห อะไรกันนี่ อ้าวหนีอีกแล้ว อืม ไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อเพื่อน ไปด้วย เอาไปนู่น โอเค <laughs> เอาทำไมเขาไม่ตามมาวะ เอาผิด หลอน <laughs> โอ้ไม่ได้ยิงเยอะ คราวนี้แม่ง ไม่ work เลย มัน work ก็แต่ผมไปเลือก อ่าธาตุผิดนะฮะ <laughs> ไปอีกแล้ว ยิงสักแปะหนึ่งโอเค เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เออ รอดไปเนี่ย อ่า โอเค เป็นภาระเพื่อนที่หายเลยผมอะ <laughs> อุ๊ยจังหวะเมื่อกี้ผมหลบมาได้ว่ะ อย่างเท่ ผมชาร์จยิงอะไรเนี่ย อ่า ล่วงไปแล้ว <laughs> ใครขึ้นรูปวะ
攻撃が効いてる。これなら倒せる。あと少し頑張ろう。
โอ้ย อื้อหือ ยิง อ่า พันกว่า ยังจุก กิน กินยาแป๊บ อ้าว โอเค อ๋อ อื้อหือ มันอ้วก หลบมาได้หนึ่งจังหวะ แต่โดนจังหวะสอง เฮ้ยเฮ้ยทำอะไร อ๋อโอเคกลับมาให้ยิงยังแจ่ม โอ้มันชาร์จอีกแล้วมันจะทำไม โอเคตายแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันชอบลูกพี่แผลเลย เดี๋ยวมันเหมือนยังไม่จบนะเมื่อกี้เหมือนผมกระโดดลงไปเห็นตัวตัวเองกระโดดลงไปนะ นั่นไง อ๋อมันตกมาจาก
もはや
ตรงไหนก็ไม่รู้
語るべきことはありません。今は最後まで共に戦えることにただ感謝を。私だってあなたが世界からなくなる。
มันก็สนุกนะครับเกมนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับอ่า
だから帰ろう。
คือคนที่เราสามารถคุยได้นะฮะ
誰一人犠牲になんかさせない。
อันนี้ก็เป็นทีมคนไทยนะฮะที่ผมไปที่เขาเล่นอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ หาทีมอยู่ได้นะครับถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นนะครับก็ไปหาตามอ่ากลุ่ม Facebook อะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็บอกอะไรผมหลายอย่างดีนะ แต่ตอนนี้คือผมไม่รู้อะไรเลยว่ามันจะโจมตียังไงนะฮะผมไม่เคยเล่นด่านนี้นะ
これが
อ้าวมืดมืด
の真の姿。
น้ำม่วงๆนี่เหยียบได้ป่าวะ อะไรกลมๆเลือหลบก่อน โอ้ย เฮ้ย ยิงเอาเอา ตายตาย ผมมาลุมมาตุ้มข้างบนด้วยดีกว่า โอ้โอ้อ้าวอ้าวโดนมันฟาดตายจนได้อะเดี๋ยวฮิวเมื่อกี้อะไรเออเอ้ยโดนดูดจึ๊บ โอ้โอ้โอ้อื้อหือหลบทันกินเลือดตามสเต็ป
決着をつけるよ。
โอ้ย ผมไปชุบเพื่อนก่อน อ้าวผมกดผิดกดฮิวหมูซะงั้น อ่าชุบอันนี้ โอเคเอามืดอีกแล้ว เอาขาวเฉยเลย เอาเอา เออไม่ดีละ เดี๋ยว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 มันทำอะไร อ๋อ ต้องหลบตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะมีคนตายตรงนั้น <laughs> โอเค เอา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเพิ่งเข้ามาจะตายแล้ว โอเค เอากลับมามืดอีกเฉย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อ้อโอ้โห เฮ้ย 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 มันทำอะไร โอ้โหมาเสกบอลกิงกิ <laughs> อะไร เปลี่ยนแมปเป็นไฟ กำลังจะพูดแล้วผมจับทางมันได้แล้วผมกระเด็นซะก่อนนะ เฮ้ย เออ โดบอย่างเดียวนะฮะเราอะโอ้โห อลังการเหลือเกิน โอ้กัดปิวปิว ขอแค่อย่าตายในเวลาสำคัญแค่นั้นพอ ชาร์จยิงเลยนะจังหวะนี้นิ่งๆ อ้าวหายเฉย อืม โอเค โดนสี่แสน อ้าวมือติดแล้ว เฮ้ยมันชาร์จอีกแล้ว มันชาร์จอีกแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันแปลกๆ อ้าว เฮ้ย <laughs> โอ้ปิว เดี๋ยวมันเหมือนทอร์นาโดตามตูดผมมา <laughs> เอ้ยเพื่อนต้องฮิวอ๋อไม่ใช่ มีคนชุบแล้ว หายไปไหนแล้ว อ่าผมไม่รู้ อ๋อ ไอพายุอันนั้นเอาไว้หลบนี่เอง เดี๋ยว อะไร อะไรมันขึ้นมาตรงนี้วะ <laughs> ตีได้ด้วย มันตายแล้วเหรอ หรือยังไง มันไม่ตาย โอ้ ไอ้ขาวๆคือห้ามเหยียบใช่ไหม อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแตก เอ่อ พูดไม่ทันขาดคำ ผมไปใช้เลือดฟื้บไม่รู้เขาฮิวอะไรกันนะ แต่ผมโยนเลือดดีกว่า ตีให้ตัวผมมันตีไกลได้ <laughs> แต่มันช้านิดนึง เฮ้ย มือ โอ้ยิงอีกแล้ว อะไรเอ่ย มาแกะ มาแกะ เอ้ย เอาแล้วเขาหลบไปยังไงกันนะ เออ อ๋อเขาลงมาทางนี้ ผมก็ล่วงคนเดียวเลย อะไรอีกอะพี่ พี่ พี่ไม่จบ
この力、受け取ってください。ガーディアン。
โห เลือดผมหมดแล้วเนี่ย <laughs> มาแบบไม่รู้เรื่อง โอ้โห มันมีสองมือ ไม่รู้มันปล่อยมาทางด้านไหนมั่ง <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบหลบทางไหน ช้าช้าเหลือเกิน อือ โอ้ยลูกไฟ ลูกไฟ ลูกไฟ อ่า หลบลูกไฟโดนเลเซอร์ อืม ยิง อ้าว เขาไปหลบตรงไหนกันวะ อ่า ในเมื่อพื้นที่ว่างอย่างนี้ ใส่ยับครับ โอ้โห มองไม่เห็นตัวเองครับ ตอนนี้มั่วไปหมดแล้วครับ อ่า ตายอีกแล้วครับ <laughs> เขาก็ชุบเรื่อยๆครับ โอเค อันนี้เราตายของจริง โอ้โห ข้ามไปเลย อะไรเอ่ย อ๋อ ตัวผมเอง <laughs> โอ้ อย่างเท่เลยครับ <laughs> เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ อ่า <laughs> นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ครับ บางด่านก็ยังไม่เล่นนะครับ เออ บังเอิญทีมเขาแบบ เออ ชวนผมไปเก็บเวลพอดีครับ ผมก็เลยแบบ โอเค เอาตัว ที่จริงไม่ใช่ตัวหลักหรอกครับ ผมกำลังจะเปลี่ยนพอดีครับ ผมแบบรู้สึกแบบเล่นไม่ถนัดมือครับ เนี่ยครับ มันดีตรงนี้ครับ คือผมรู้สึกแบบมันเกิดปัญหากับคลาสที่ผมเล่นแล้วผมก็สามารถเปลี่ยนได้ทันทีเลยครับ ไปเล่นคลาสอื่นแทนอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ มันดีตรงนี้นะครับ ก็ยังไงครับ ถ้าเกิดใครอยากจะลองเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเซิร์ฟ เอ็น เอ หรือ เจ พี ก็ลองโหลดมาเล่นดูได้นะครับ อ่า ส่วนทางเซิร์ฟ เจ พี อ่ะ ที่จริงมันเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม คือผมอ่ะเล่นผ่าน Tweaker นะ มันก็เลยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นภาษา อุ้ย จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วใครมานั่งข้างๆตอนไหนเนี่ย <laughs> เออ ก็ลองโหลดมาเล่นดูได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ คนที่ชอบ อ่า เกมภาพแนวนี้อะไรยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมสักนิดนึงครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ แล้วก็คลิปหน้าผมจะเอาเกมเก่าๆอะไรมาแนะนำอีกก็รอติดตามกันได้เลยครับ แล้วเจอกันครับ